มาค่ะวันนี้มากินของเปรี้ยวกันนะคะ ของเปรี้ยวของเราวันนี้ก็มีหมักเม่ามะขามอ่าพุทราแล้วก็มะม่วงดองแล้วก็สลิงปิงนะคะ ทุกคนมาค่ะมาทานของเปรี้ยวแก้ง่วงกันตอนตอนบ่ายนะคะ ทุกคนนี่ค่ะน้ำจิ้มเรานะคะ น้ำจิ้มเราก็อ่าเยอะแยะมากมายนะคะ มาค่ะมาทานกันนะคะใครชอบกินของเปรี้ยวมาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะเรามาทานมะอ่ามะขามก่อนนะคะ ลองชิมมะขามกับอ่าน้ำพริกก่อนนะคะ ทุกคนอ่าจุ่มน้ำจิ้มอ่าจุ่มน้ำพริกไปเลยนะคะ อืมเปรี้ยวกรอบอร่อยมากค่ะทุกคนแซ่บเวอร์มาอีกหนึ่งสักอ่าหนึ่งลูกค่ะ อีกหนึ่งลูกมะขามอ่อนมากเลยนะคะกรอบอร่อย จิ้มไปเลยค่ะ อืมแซ่บกรอบอร่อยมากค่ะ แก้ง่วงได้เลยนะคะ ใครชอบกินของเปรี้ยวมาทานด้วยกันนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้หมักเบ้านะคะ เราลูบเป็นพวงไปเลยค่ะลูบเป็นพวงไปเลย อืม เปรี้ยวมากค่ะ เปรี้ยวเข็ดค่ะ อ่า เปรี้ยวเข็ดฟันค่ะ เรากินแบบเป็นพวงกันเลยนะคะ กินธรรมดาไม่จำค่ะ เอาเลยค่ะ อีกรอบนึงค่ะ หืมรูดไปเลยค่ะ ลูกเป็นพวงไปเลย แซ่บแซ่บเปรี้ยวมากค่ะ เปรี้ยวปากมากค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ใครชอบกินของเปรี้ยวมาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ หมากเม่ามะขามอ่อนนะคะ นี่น้ำอาน้ำพริกของเรานะคะ อือหือ เห็นแล้วเปรี้ยวปากมากค่ะ นี่ค่ะ มากินแข่งกันไปเลยค่ะสองคน ใครจะมาทำหน้าเปรี้ยวก่อนกันนะคะ <laughs> เปรี้ยวมากเลยค่ะทุกคน มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ของเปรี้ยวค่ะ